สวัสดีครับวัยรุ่น FiveM Red Dead 2นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการกู้ บัญชีของเราที่ถูกเปลี่ยนอีเมลนะครับผมเวอร์ชัน2ผมก็จะมาขอย้ำวิธีการของคลิปแรกก่อนเลยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้ดูคลิปแรกนะครับผมก็คือว่า ถ้าสมมุติว่าเราเล่นไม่ได้เนี่ย เมื่อวานเล่นได้วันนี้เล่นไม่ได้เนี่ยแล้วมันเขียนว่าอีเมลเราถูกเปลี่ยน ตัวหนังสือสีแดงๆที่ผมโชว์ไว้ให้ดูนะครับผมเนาะก็ให้เรารีบเข้าไปที่อีเมลของเรา นะครับผม นะเข้าไปที่เพิ่มเติมตัวนี้นะครับผมจากนั้นไปที่จดหมายขยะ นะครับนะถ้าของใครเนี่ย รู้ตัวภายใน 30 วันก่อนที่มันจะอีเมล Gmail ของเราเนี่ยจะลบอัตโนมัติเนี่ยมันจะขึ้น อีเมลของ Rockstar ส่งมาแล้วมันก็จะส่งมาเป็นภาษาจีนภาษารัสเซียอะไรพวกนี้นะครับ เราก็คลิกเข้าไปเปิดดูจากนั้นก็เป็นไปตามภาพนะครับมันก็จะบอกว่า อีเมลของคุณถูกเปลี่ยนไปอีเมลนี้ ให้ทำการกู้ถ้าคิดว่าไม่ใช่ก็ให้กดไอตัวที่ผมวงไว้นะครับผมเนาะมันเป็นภาษาจีนที่ผมเคยเจอนะครับ ก็ให้เราคลิกเข้าไป แล้วมันก็ให้เราใส่รหัสเสร็จปุ๊บมันก็จะกลับมาเป็นอีเมลของเราเราก็จะเล่นได้ปกติ นะครับผมเนาะถ้าสมมุติว่าขั้นตอนเนี่ยของใครไม่มีอีเมลนะครับก็มาขั้นตอนต่อไปเลยก็คือทำการกู้ ส่งเรื่องให้กับ Rockstar Support นะครับผมเนาะ ผมก็จะเอาลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมเนาะลิงก์อย่าลืมนะครับสมัครบัญชีอะไรสักอย่างหนึ่งไว้ก่อนนะครับผมเนาะถ้าหากว่ามันให้ล็อกอินเราก็สมัครบัญชีปลอมนะครับมาล็อกอินก่อนนะครับผม นะถ้ามันสมมุติว่ามันให้ล็อกอินนะครับนะ โอเค จากนั้นครับให้เราพิมพ์อีเมลที่เราเคย ที่เราได้ใช้สมัครนะครับผมเนาะถ้าสมมุติว่าคุณเนี่ยซื้อเกมมาจากร้านเนี่ยแล้วมันเป็นอีเมลของร้านเนี่ยผมแนะนำให้ติดต่อร้านนะครับถ้าเป็น Gmail ของท่าน Hotmail อะไรพวกนี้นะครับนะก็ใส่ไปบนนี้ เสร็จแล้ว description ก็ให้เราทำการพิมพ์คำว่าอีเมลเราถูกแฮ็กนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวผมขอคิดคำแป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากผมคิดคำสวยๆหรูๆละนะครับทุกคนก็ไม่ต้อง พิมพ์นะครับก๊อปมาผมไว้ในด้านล่าง description เลยนะครับผม ผมก็จะแปลให้ฟังว่าอีเมลเนี่ยบัญชีของฉันเนี่ยถูกเปลี่ยนอีเมลนะครับ ด้วยใครบางคนที่ไม่ใช่ฉันนะครับผมอันที่2เนี่ย เราจะเขียนแบบตัวเองบอกว่าฉันต้องการไอ้บัญชี Rockstar ของฉันเนี่ยคืนนะครับผมเนาะถ้าใครเนี่ยเก่งภาษาอังกฤษหรือว่าคิดคำอื่นๆออกเนี่ยที่ไม่อยากได้แบบผม ก็ไปพิมพ์ใน Google Translate แล้วก็ Translate มาเลยนะครับผมเนาะ ส่วนอันที่3เนี่ยผมแนะนำว่าให้เขียนย้ำไปอีกทีหนึ่งนะครับว่าอีเมลจริงๆเนี่ย ก่อนที่จะถูกเปลี่ยนเป็นอีเมลนี้นะครับผม จากนั้นเนี่ยให้เราทำการอัปโหลดรูป ไอ้ที่มัน ถูกเปลี่ยนสีแดงนะครับ ไอ้ที่มันไม่ใช่อีเมลของเรานะครับผมเนาะ ก็ให้เราทำการคลิกแล้วก็ Open นะครับผมเนาะ แล้วก็กด Submit Web Ticket ทีนี้เนี่ยมันจะตอบกลับมาในอีเมล ไม่เกิน 24 ชั่วโมง มันเขียนอย่างนี้นะ estimate นะครับ น้อยกว่า 24 ชั่วโมง นะครับผมเนาะ ส่วนมากเนี่ยที่ผมส่งเรื่องให้กับคนที่มีปัญหาเนี่ย มันจะเสร็จแล้วเสร็จเนี่ยภายใน 3 วันนะครับผมเนาะ ช้าสุดเนี่ย1เดือนนะครับนะ จริงๆ เร็วสุด 3 วันช้าสุด 1 เดือนนะครับผม ถ้าใครยังเข้ารหัสไม่ได้ก็ลองวิธีนี้นะครับ ถ้าใครยังหาอีเมลอะไรพวกนี้ไม่เจอนะครับผม โอเค ก็ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วก็หวังว่าจะทุกคนจะได้ข่าวดีได้บัญชีเราคืนมานะครับผม แล้วก็สวัสดีครับ